สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมา เอาขี้เถ้านะครับผม มะละกอเป็นโรค นี่จะใช้ขี้เถ้า ไปใส่โคนต้นนะครับผม มันอาจจะแก้ได้นะครับผม ตอนนั้น มันมีต้นหนึ่งที่มันเป็น ผมเอาไปใส่แล้วมันก็ หายนะครับผม แต่ต้นนี้ เป็นอีกต้น ที่สองก็จะเอาไปใส่อีกนะครับผม อาจจะ แก้กันได้นะครับ นี่นะครับผมต้นที่ เป็นตอนนี้ ยอดจะไม่มีเลยครับ ยอดจะ เป็นแบบนี้นะครับ ใบก็ ไม่รู้เป็นอะไรนี่ใบก็ไม่มีแล้ว ใบจะหมดอยู่แล้วครับยอดจะหมดอยู่แล้ว เป็นด่างๆเป็น ยอดสั้นลงยอด มีอะไรที่ดำๆมา ติดอยู่ยอดนะครับ เป็นดำๆ แต่ก็เป็น ลูกอยู่นะครับ แล้วก็ใบ อีกใบงอ อาจจะแก้ได้นะครับขี้เถ้า เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูตอนต้นที่มันหายแล้วนะครับผม จะลองเอาขี้เถ้ามาใส่ต้นนี้อีก เพื่อจะหายนะครับ ไปดูต้น นี้นะครับ ต้นนี้มันเป็นแล้วมันก็หายผมใส่ขี้เถ้าไปแล้ว ลูกสวยแล้วครับยอดก็ ใสปิ๊งแล้วครับยอด ดูดีแล้วครับ นี่ ตรงที่เขาเคยเป็น ใบมันจะสั้นๆ ตรงนี้ครับที่ช่วงที่เขาเป็นจะเป็นตรงนี้ แต่ตอนนี้มันก็ขึ้นมา มียอดขึ้นมาอีกแล้วครับ พื้นชีพแล้ว ก้านใบก็ยาวแล้วครับ ก้านใบยาวแล้ว ช่วงที่ก็เป็น ก้านใบสั้นนิดเดียวครับ ช่วงนี้นะครับที่เป็น ผมใส่ไว้ประมาณ คงจะ เดือนกว่าๆแล้วครับเอาขี้เถ้าใส่ มะละกอก็ฟื้นแล้ว ลูกก็ ลูกก็สวยแล้วครับ ตอนที่เป็นลูกมันจะไม่สวยครับ ลูกจะขรุขระ ลูกไม่สวยถ้าช่วงที่เขาเป็น เป็นโรคนะครับ สัตว์มาใส่นะครับ มูลเป็ด มูลไก่ มูลวัว มูลควายมาใส่นะครับ แล้วก็ขี้เถ้าใส่ รดน้ำ บำรุงต้นเขาไปด้วยนะครับผม ฟื้นชีพแล้วครับต้นนี้ ก็ต้องมา รอดูต้นนี้นะครับผม ว่าจะฟื้นไหม เถ้าใส่แล้วครับ มูลสัตว์ก็ใส่แล้ว รอติดตามดูนะครับ ว่ามันจะหายไหม ยอดกุดยอด ไม่มีนะครับ ยอดสั้นลง ยอดไม่ไปนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ